หา ซับหาย สาเหตุที่ยอดติดตามของเราไม่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอาจเกิดจากว่าเราทำคลิปวิดีโอดูน่าเบื่อเกินไป การใส่ลูกเล่นในวิดีโอก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คนมาติดตามช่องของเราได้เพิ่มมากขึ้น วันนี้โค้ชน้อยจะมาแบ่งปันเรื่องของการ ทำคลิปหัวโตนะคะทำคลิปหัวโตแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำแบบไหนเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้นำวิดีโอของเราเข้ามานะคะนำวิดีโอของเราเข้ามาเลยนะคะ ก็ ไปที่ media นะคะ แล้วก็นำวิดีโอเข้ามานะคะ อันนี้โค้ชน้อยนำวิดีโอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็คลิกที่วิดีโอนะคะ แล้วไปตรง 3 จุดนะคะ ข้างบนนี้ แล้วคัดลอกเป็น layer นะคะ คัดลอกเป็น layer เสร็จแล้วนะคะ ให้เราขยับหาตรงที่เราต้องการให้เขาหัวโตเนี่ย แล้วก็ตัดให้เขาเหลือเฉพาะช่วงนั้นนะคะ แนะนำนะคะไม่ต้องยาวนะคะ ก็มันจะดูน่าเบื่อไปนะ ก็ให้เขาเด้งขึ้นมา นิดเดียวพอนะคะ ก็ช่วงที่แบบเราคิดว่า ช่วงที่คิดว่าเด็ดๆนะคะ ช่วงที่เรากำลังตกใจนะคะ หรือเราดีใจหรือว่าช่วงที่เรา ยินดีอะไรสักอย่างแบบนี้นะคะ เราก็ เอาช่วงนั้นนะคะโค้ชน้อยก็เอาช่วงนี้นะคะ โอเคนะคะ พอได้แล้วนะคะ พอเราตัดช่วงที่เราต้องการได้แล้วนะโค้ชน้อยก็ไปที่ crop นะคะ เลื่อนไปตรง crop เลย แล้วเปิดมาร์คขึ้นมานะคะ ให้เลือกทรงกลมนะคะ ทีนี้ขยับเขาเข้ามาค่ะ ขยับนะคะ ให้เหลือผมด้วยนะคะ ปึ๊บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปเปิดขนนกนะคะ ขอบเบลอตรงนี้นะ ให้ฟุ้งๆเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ขยับกลับ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วทีนี้กดตรง layer อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขยับให้หัวโตเลยนะคะ แบบนี้ ให้ตรงคอมันต่อกันนะคะ อย่าให้เหมือนการตัดต่อนะคะ ก็ ให้ตรงคอต่อกันแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง โอเคนะคะ โค้ชน้อยขยับไปตรงนี้อีกนิดนึง แล้วเราก็ลดเสียงตัวที่เป็น layer ลง ปิดเสียงก็ได้ค่ะ ปิดเสียงลง เสียงจะได้ไม่ซ้อนกันนะคะ โอเคนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มลูกเล่นนะคะ ให้กับ วิดีโอของเรานะคะ เพื่อดึงดูดคนเข้ามาดูนะคะ เราก็สามารถ ตกแต่งได้นะคะ เวลาที่เราตกใจ หรือว่าเวลาที่เรากินอะไรอร่อยๆแบบนี้เนาะ ก็ลองนำไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในวิดีโอของคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
With me, darling.